สวัสดีครับ ผมจอน อิทธิพล พนาสุภณนะครับ กับรายการ Look@me Special Happyness นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว สายสะพายกล้องกันนะครับ ซึ่งทุกคนจะรู้จักกันดีนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเจ้า Carry Speed FS Slim Prime Series นะครับ จะช่วยเราในการถ่ายรูปให้ง่ายขึ้นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ
New Prime Series เนี่ยนะครับจะแบ่งด้วยกันเป็น รุ่นที่นำมาโชว์วันนี้เนี่ยจะมีด้วยกัน 3 รุ่นหลักๆนะครับก็เป็นตั้งแต่รุ่น Extreme FS Slim แล้วก็ FS Pro นะครับความแตกต่างของเขาเนี่ยนะครับก็ใช้งานที่ ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมละนะครับเช่นนะครับในส่วนของตัว FS Pro เนี่ยจะเหมาะสำหรับ กล้องที่เป็น body ใหญ่หน่อย เช่น DSLR เช่นคุณใช้ DC นะฮะ 5D Mark III หรือว่าเป็น 1DX ไปนะครับคุณก็ควรจะเลือกใช้เป็น FS Pro เพราะว่าตัวสาย Neoprene นะฮะตัววัสดุรองบ่าของเขาเนี่ยจะมีขนาดใหญ่ นะครับส่วนตัวที่ผมถืออยู่เนี้ยนะครับก็จะเป็นในรุ่นของ FS Slim Prime ตัวที่เราจะแนะนำเป็นหลักกันวันนี้นะครับตัวนี้ก็จะเหมาะสำหรับอะไรบ้างนะครับตัวนี้ก็เหมาะสำหรับตัวกล้องซีรีส์ที่อาจจะ ไม่ได้หนักมากนักนะครับอาจจะเป็นตัวนี้นะครับ D750 ก็ได้นะครับหรือว่าจะเล่นไปในส่วนของตัว D5300 ถ้าเป็น Nikon ก็จะเป็นประมาณนี้แต่ว่าถ้าเป็น Canon ก็อาจจะเป็นพวก 700D 70D นะครับก็นำไปใช้เนี่ยนะครับตัวรุ่น FS Slim เนี่ยก็มีความเหมาะสมหรือนะครับกลุ่มลูกค้าที่ชื่นชอบในเรื่องของตัว นี้เลยครับเป็นพวก mirrorless นะครับ interchangeable lens ต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ เหมาะสมมากที่จะใช้ตัวรุ่นพวกนี้เพราะว่าเวลาที่สะพายแล้วเนี่ยน้ำหนักของเขาเนี่ยนะครับก็จะไม่ถูกกดลงไปที่คอเวลาที่เราใช้นานๆตัวนี้ก็จะไปกระจายน้ำหนักเนี่ยวัสดุที่ทำจากนีโอพรีนเนี่ยมาช่วยกระจายน้ำหนักใน ลงไปกระจายโดยทั่ว นะครับก็จะไม่กดไปที่ตรงส่วนคอส่วนเดียวเวลาที่คุณจะนำไปใช้เนี่ยนะครับเขาในกล่องเนี่ยเขาจะมีตัวเหมือนกับเป็นประแจหกเหลี่ยมตัวนี้มาให้นะครับ ถามว่าเวลาที่จะใช้ใช้ยังไงนะครับตัวนี้เลยตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเพจ นะครับเขาก็จะมีตัวด้านหลังที่เป็นหกเหลี่ยมอยู่แล้วก็ประแจขัน นะครับเวลาที่ เราจะขันเข้ากับตัว body เนี่ยนะครับเราหันทางด้านที่เป็นตัวบอลเนี่ยนะครับออกทางด้านหน้าเลนส์ นะครับ นี่เวลาขันก็เราดูปุ๊บแล้วก็ นะฮะเวลาใช้เนี่ยคุณจะใช้ตัวประแจขันของเขานะครับเพราะว่าการที่คุณใช้เหรียญบาทเนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะบิดไปแล้วเนี่ยพอเจ็บมือก็ไม่ขันต่อละ นั่นแสดงว่าอาจจะยังไม่แน่นนะฮะการที่คุณใช้ตัวเครื่องมือในการช่วยเนี่ยมันก็จะทำให้ safety มากยิ่งขึ้น ทีนี้พอพูดถึงเรื่องของ safety หลายคนเวลาที่สะพายแล้วเนี่ยอาจเกิดความรู้สึกว่าเฮ้ย มันจะล็อกเลิกอะไรแข็งแรงแน่นไหมนะครับในส่วนตัวนี้เนี่ยเราจะมีในรุ่นใหม่รุ่นที่เป็นตัว Prime เขาจะมีตัวนี้มาให้นะครับตัวนี้เนี่ยก็คล้องเข้าไปที่ตัว body ได้เลย นะครับเพื่อกันในการร่วงนะครับแล้วก็สอดเข้าไป ปึ๊บ นะฮะพอสอดเสร็จเนี่ยเราสามารถคล้องเข้าไปที่ตัว สายสะพายได้ นะแค่นี้ก็ช่วย save ได้ละทำให้ เกิดว่า เราพลาดนะครับไม่ได้ล็อกเนี่ยตัวนี้ก็ยัง safety ทำให้ไม่ร่วงตกลงไปที่พื้นได้นะฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง จุดเด่นที่ทาง Carry Speed เนี่ย พัฒนาขึ้นเพื่อให้นักถ่ายภาพสบายใจ นะครับถัดมาในส่วนของตัวที่ตัวล็อกเนี่ยที่พูดไปแล้วตัวนี้เนี่ยวัสดุเนี่ยเขาแข็งแรงมากนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะกระเทิงกระแทกแล้วจะแตกหักเพราะว่าวัสดุเนี่ยเขาทำมาจากตัวอลูมิเนียมอลลอยนะฮะก็มีความแข็งแรงทนทานอยู่แล้วนะครับไม่สึกหรอสึกกร่อนง่ายๆอ่ะทีนี้เรามาดูในเรื่องของตัวเวลาที่เราจะประกอบเข้ากับ ตัวขาตั้งกล้อง นะครับความโดดเด่นของตัว plate ของเขานะครับ plate ของเขาเนี่ยจะเป็นไซส์ของ Arca Swiss นะฮะไซส์เดียวกับหัวของ Arca Swiss เลยซึ่งครับความสะดวกของเขาก็คือตัว plate ตัวนี้เนี่ยไม่ต้องถอดออกเลยเพราะว่าคุณสามารถนำประกอบเข้ากับตัวขาตั้งกล้องได้ทันที เห็นท่าทางทะมัดทะแมงอย่างนี้อย่าคิดว่าผมจะเป็นโปรวันนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องไปดูโปรตัวจริงกันว่าเขานำ FS Slim Prime ตัวนี้ไปใช้เนี่ยจะมีความคล่องตัวสะดวกสบายเวลาที่ยกกล้องมาถ่ายยังไงกันบ้าง นะครับไปติดตามกันดูครับ
ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเจ้า Carry Speed FS Slim Prime Series นะครับจะช่วยเราในการถ่ายรูปให้ง่ายขึ้นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ ก็ตอนนี้ผมเดินถ่ายรูปมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะมีความรู้สึกว่าไม่เมื่อยนะครับ เพราะทุกทีเนี่ย ผมจะใช้สายสะพายกล้องเนี่ยคือเป็นแบบคล้องคอนะครับ คราวนี้ก็เมื่อถ่ายรูปไปนานๆเนี่ยก็จะปวดคอเมื่อยคอบ้างนะครับ แต่ด้วยตัวนี้น้ำหนักเนี่ยจะกระจายลงที่บ่าหรือที่ไหล่เราเนี่ยนะครับ ก็มีตัววัสดุที่เขาเรียกว่านีโอพรีนนะครับ จะเป็นลักษณะหยุ่นๆแล้วก็กันลื่นนะครับ ก็อันนี้ก็ช่วยซับแรงได้ดีนะครับ แล้วก็ทำให้เราถ่ายรูปได้สบายขึ้นนะครับ สำหรับคราวหน้านะครับ จะนำอุปกรณ์ตัวไหนมารีวิวกันนะครับ ติดตามกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
Look@me.